สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเขตอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ พื้นที่ตั้งร้านเลยนะครับ บ้านปากกุงน้อยนะครับกำลังทดสอบนะครับ เป็นตัว แผง MONO 410 วัตต์ AR Coating ตัวกระจกมันเงานะครับ ตัวนี้รับแสงได้ดีมากนะครับ ดูน้ำ นะครับอันนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็แดดไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำเต็มท่อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ มี อะไรน่าสนใจงานนี้นะครับไป ชมน้ำพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ ไหลแรงอยู่นะ พุ่งเป็นลำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น750 วัตต์นะครับ Enduro ของเรารุ่น นิยมนะครับ แผงด้านหลังก็เป็น AR Coating นะครับ กระจกมันเงาตัวใหม่นะครับ ตัวนี้รับแสงได้ดีนะครับ 410 วัตต์นะครับ MONO จำนวน 3 แผงนะครับ บ่อบาดาล 5 นิ้วนะครับ 22 เมตรนะ เราลงปั๊ม 16 เมตร 4 ท่อนนะครับ ตัวเดิมนี่ใช้ตัว เครื่องยนต์อยู่นะครับ น้ำดีหลายด้วยนี่ ออก อันเป็นแดดอ่อนๆ ทดสอบกันไปยาวๆนะครับ พาชมแผงใกล้ๆนะครับนี่ นะครับ เห็นต้นไม้เลยนะครับ นี่ความเงาของเขา AR Coating นะครับ ช่วย ให้แสงผ่านได้ดีนะครับ ผลิตไฟได้เยอะนะครับ
แล้วไปเลย
ดูหลังแผงนะครับ 410 นะครับ กระแสอยู่ที่ 10.23 แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้ของ SUNFREE นะครับ 3 แผง ตรงนี้ก็น้ำเยอะนะครับ น้ำฝน เต็มบ่อเลยนะครับ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังไหลอยู่นะครับ นี่เราทดสอบมา สักระยะหนึ่งนะครับ ทีมงานไปกินข้าวกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วก็เก็บงานได้เลยนะครับ น้ำไม่น่ามีปัญหาแล้ว น้ำนี่โอเคนะครับ ลงไปแค่ 4 ท่อน 16 เมตรนะครับ ไม่ขาด แล้วก็จะเหลือชุดเสริมไฟนอนนานะครับ อีกชุดหนึ่ง ไปที่เถียงนะครับ ใช้พวกทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับ ก็คือใช้แผงร่วมกันกับชุดนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยตัดไปชมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บงานตรงนี้ให้เรียบร้อย มิงดึงเอา ตัวนี้เป็นชุดนอนนานะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ 800 วัตต์นะครับ กับชาร์จนะครับ charger มีปลั๊ก มีสวิตช์ให้นะครับ อันนี้กำลังติดตั้งตัวหลอดไฟนะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 100 แอมป์ หนึ่งลูกนะครับ รองรับการใช้งานทีวี พัดลม หลอดไฟนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จแบตเครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับได้
ให้เจ้าของเข้าไป ผู้อื่น
หลอดไฟนะครับ DC 12 โวลต์นะครับ
มันเตือนเข้าไปแล้วบอกมันตามบ่ตาม
เดี๋ยวฝาปิดไปไหน ฝาปิด ฝาปิด
ทดสอบกันต่อนะครับ หลังจากเราเก็บสายไฟนะครับ นี่ฝังท่อ 100 สายนะครับ ลงสายดินเรียบร้อยนะครับ ไปที่ตู้ control อยู่ในกล่องทั้งหมดน่ะ เออ อยู่ในกล่องเท่ากันแหละ ฝาปิด terminal วะ control เราเข้าเรียบร้อยนะครับ เราพาส่องรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องเรา 3,700 นะครับ กระแสอยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 930 นะครับ น้ำก็ตรงนั้นเลยครับ แต่ตรงนี้จะเห็นมีคัทเอาท์สามทางนะครับ ตัวนี้คือเป็นการสลับไฟไปชาร์จแบตเตอรี่ที่เถียงนะครับ ใช้ทีวี พัดลม หลอดไฟเพิ่มเติมนะครับ เรียบร้อยนะครับ งานปั๊มน้ำของเรานะครับ งานติดตั้งนะครับ เหลือชุดไฟนะครับ เดี๋ยวชุดไฟเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ น้ำก็ไหลได้ดีนะครับ ไหลได้ดีเลย ออกเต็มท่อตลอดนะครับ ช่วงบ่ายมาฟ้าก็เริ่มเปิดนะครับ น้ำก็ไหลนิ่งนะครับ โอ้ พร้อมส่งมอบนะครับ พร้อมส่งมอบเลย ตัวเก่าใช้เนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องยนต์อยู่นะครับ ค่าน้ำมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ ซื้อทุกวันนะครับ